สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่ะ
เหี้ย เอาตามกูเถอะ อ่ะ นะ
อืม
กดอันนี้
Take 3 action
ไป Open เลือกระนาบระนาบด้านบน
วาดภาพ take 3 action
กด อันเนี้ยให้มันเป็นอันที่สามนะจากล่างนะ
อืม
เสร็จแล้วเลือก จุดศูนย์ที่กำหนด
เก็บขึ้นดีกว่า
ตรงแล้ว กด Axis System กดโอเค ไป Insert New Part คลิกที่ Product
อืม
กดออกมา Part Property double click แล้วก็เลือกนี่ที่แกน กด Sketch หมุนออกมาแล้ว แล้วก็ซูมเข้าซูมออกก็ดูระยะว่าเราจะสเก็ตตัวไหนใช่ไหมสมมติเรา
ทีนี้
sketch down Sketch down ต่อไป
โอเคสวยๆสิ
ไม่ใช่งานส่งไอ้ที่งานทดลอง
ก็ทำให้มันสวยๆไปเลยดิ
นี่ก็อยู่ใน Surface กด Extrude ออกมา สัก20เห็นนะ
อือหือ
ก็จะ